เชิญเข้าประจำที่เลยนะครับเชิญเลยนะครับ หมายเลข2นะครับอยู่ที่ท่านของสีเหลืองนะครับสีเหลือง
อยู่ที่แท่นของมัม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 มารุโจ้ก็อร่อยค่ะ
หมายเลข4อยู่ที่แท่นของสีเขียวนะครับ
ค่ะสกอตไบรท์ 3M ทนทานงานขัดสะอาดเกินคุ้ม
มัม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 มารุโจโก้อร่อยกับถั่วรสไก่กุ้งซอสและน้องใหม่มะขามแก้วสกอตไบรท์ 3M ทนทานงานขัดสะอาดเกินคุ้มสกอตไบรท์ต้อง 3M
อุปกรณ์ต่างๆอยู่บนโต๊ะนี่นะฮะเหมือนกันเลยทั้งสองท่านนะฮะแต่คงจะให้แต่ละท่านทำอะไรก็ไม่รู้นี่นะฮะแล้วก็อธิบายไปด้วยนะฮะเริ่มต้นจากหมายเลข2ก่อนนะครับ นะฮะเชิญเลยนะฮะกำลังจะทำอะไรครับ
จะ ให้ ปฏิบัติให้เห็นว่าผงวิเศษเนี่ยนะคะ
ครับ
มีคุณสมบัติยังไงบ้างคือรักษาสิว
อ๋อ
อ๋อนะฮะข้างหน้านี่มีแล้วมีไข่
นะคะ
ไข่แดง
แดง
เราไม่ใช้ค่ะเราใช้น้ำผึ้งกับมะนาว
อ๋อ
นะคะ ผสมกับ
มีน้ำผึ้ง
น้ำ
ดูนะว่ากำลัง
น้ำผึ้งเนี่ยนะคะใช้2ช้อน
อ๋อสองช้อน
ที่ใช้รักษาผิวหน้าอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ใช้น้ำผึ้ง2ช้อน ก็ต้องอยู่ที่ใบหน้าของเราด้วยนะคะว่าหน้าเราเล็กหรือ
ใหญ่
ใหญ่สักแค่ไหนน้ำ
ค่ะ
มะนาว
เรากำลังเอา
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งเห
น้ำผึ้ง
ค่ะแล้วก็ผงค่ะ
รอคะ
ผงวิเศษ
เหรอฮะ แล้วโอ้
ทั้งซองเลย
ทั้งซองเลย
ใส่เข้าไปนี่นะฮะ
ค่ะแล้วก็ผสมกันให้ทั่ว
แล้ว
ให้ละเอียดให้เท่ากัน
โอ้เราชักงงแล้วครับไม่ได้ใส่แผลแต่จะไปพอกหน้าแล้วเหรอฮะ
ค่ะรักษาสิวบำรุงผิวหน้า
หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ
ก็มาทาที่ใบหน้านะคะ แล้วก่อนทาต้องทำให้หน้าเราสะอาดก่อนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อล้างหน้าให้
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับเราใช้ทาโลชั่นที่เราใช้
สะอาดแล้วค่อยทำแล้วก็ทา
ค่ะ
อยู่อย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะบำรุง
เออ
เขาถึงได้เรียกว่าผงพิเศษไงครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำอย่างนี้นี่เอง
ทาได้ทั่วใบหน้าเลย
ทาให้ทั่วนะคะยกเว้น
ใต้ตา
ใต้ตาทั่วนะคะ
สมมติว่าทั่วแล้ว
แล้วก็ กระดาษเนี่ยกระดาษทิชชู่นะคะเราต้องพันให้
ครับ
บางก่อนแล้วก็แปะเอาไว้
พอแปะค้างไว้เลยเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ทิ้งเอาไว้ให้แห้ง
นานไหมคะ
ก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดอันนี้แปะไปเสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วทำไงฮะ1 ชั่วโมงแล้ว
แล้วก็ดึงกระดาษออก
อ๋อโอ้เกิดไอเดียกันใหญ่แล้วครับอ้าวนี่หมายเลข2นะมาดูหมายเลข4บ้างนะฮะก็จะบำรุงผิวหน้าเหมือนกันเหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะเป็นการรักษาใบหน้าให้เกลี้ยงเกลา
อ้าวใช้ไข่แดงด้วยเหรอฮะ
อ้าว ตะกี้นี้ทางนั้นไม่ใช้นะครับ
ใช้ไข่แดงค่ะ คือไข่แดง้ทำให้หน้านิ่มนะคะ
โอ อ๋อ อันนั้นอาจจะต้องการให้ตึงนะฮะ แบบอันนี้ต้องการให้นิ่ม หนึ่งฟองนะฮะหนึ่งฟอง
ค่ะไข่แดง1ฟองนะคะแยกไข่ขาวออกไปแล้ว
ค่ะ
ก็เทผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ย1ซอง
หมดซองเลย
ค่ะหมดซองเลยค่ะ
หมดซองเลยไข่หนึ่งใบนะฮะ
แล้วก็กวน ให้เข้ากัน
แล้วน้ำผึ้งน้ำมะนาวอะไรนะฮะมีไหมฮะ
น้ำผึ้งน้ำมะนาวไม่ได้ใช้ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เลยเห
อ๋อไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ค่ะ
รอคะ
อ้าวใช้แค่นี้แหละฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับ
ก็ทา
อะไรทาโลชั่นทาครีมเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอ้นี่ก็คือโปะไปที่ ให้ทั่วหน้านะฮะระมัดระวังส่วนสำคัญเช่นตาอะไรต่าง
ทา ใต้ตาทาได้ไหมคะ
ก็เว้นรอบดวงตานะ
เอากระดาษอะไรปิดเหมือนกันไหมฮะ
ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ปัด
เขาก็ปิดทำไมครับ
ค่ะ
แปะลงไปเหรอคะ
ค่ะ
ทิ้งไว้สักนานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณสัก1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนะฮะ
เท่ากัน
แล้วก็จะแกะออกมาแกะออกมา
ค่ะ
หลังจากแกะออกมาปุ๊บเราทำความสะอาดยังไงต่อไปฮะ
พอ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดึงอันนี้ออกก็ทำความสะอาดล้างหน้าธรรมดา
ครับ แล้วก็เสร็จ
เสร็จค่ะ
อ้าวเหลืองหรือว่าเขียวครับอ้าวเหลืองหรือว่าเขียว เหลืองหรือว่าเขียวตัดสิน
มันทรมานจิตใจ
อ้าว เอาแล้วครับเลือกเหลือง
เพราะว่าคือผิวพรรณพี่เขาดีด้วยนะคะจริงๆแล้วก็ชอบดูตรงมือค่ะ
ตรงมือ
มือพี่คนเสื้อดำชอบสั่นนะ
เอา อ๋อ
แต่ว่าอาจจะตื่นกล้องคนก็ไม่ทราบ
แล้วทำไมไม่เลือกเขียวล่ะครับคุณสุย
ก็พี่เขาไม่ค่อยคล่องแล้วเขาสั่นๆแล้วถามอะไรแล้วเขาก็เหมือนไม่ค่อยรู้อะค่ะ
อ๋อ
แล้วปกติสุยใช้น้ำผึ้งน้ำมะนาวอยู่แล้วด้วยไงคะในการพอกหน้า
เอาละสิ
ไข่แดงไม่ค่อยอะค่ะใช้สระผมใช้หมักผม
คุณธงรู้สึกจะนิ่งอึ้งไปทำไมล่ะครับ
ผมสับสนมากเลยครับผมต้องการแปลกๆด้วยไม่รู้อะไร
ผมไม่รู้จะทำยังไงดี
ผมคนนี้ใช่ไหมที่ไปนอนใต้ต้นประดู่ ใช่ผมนี่แหละได้กัน
เนี่ยแปลกดีเอาแล้วชอบของแปลกเอานะครับตัวจริงเสียงจริงนะรู้ตรงนี้แน่นอนนะครับ
คนที่ไม่ใช่เจ้าของผงพิเศษตราร่มชูชีพ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะคนนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ เชิญก้าวมาข้างนอกเลยค่ะ
นะครับคนไม่ใช่เชิญครับ โอ๊ย อะไรกันเนี่ย
ผมจะไปรื้อต้นไม้ที่บ้านผมปลูกแต่ต้นประดู่
โอ๊ยเคลียร์กันก่อน
หมายเลข 2เก่งมาก
ได้เคยทำวิธีการอะไรอย่างนี้
อ๋อคิดเอาเองค่ะ
เอาคิดเอาเอง <laughs> ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อเป็นผู้จัดการอยู่ทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต
ขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับมาเคลียร์กันว่าเอ๊ะต้นประดู่นอนใต้ต้นประดู่กลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วนะครับเหตุการณ์ต่างๆในอดีตเอ๊ะไม่น่าจะเกิดขึ้นหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับขอเชิญนะครับหมายเลข4นะครับ สวัสดีครับนะครับ โอ้ ชื่ออีกทีนะคุณวรวิจิตราหุ่นสวัสดิ์
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนตกลงสองวิธีนี้ถูกหรือผิดครับ
ใช้ได้ค่ะ
ได้ทั้งคู่ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะแล้วแต่ใจชอบค่ะ
อ๋อจะชอบแบบไหนได้หมดเลย
ค่ะ
ไข่แดงก็ได้
นะฮะแต่ผม
แต่ว่าที่ได้ผลที่สุดเนี่ยคือ
ไข่แดง
ไข่แดงเนี่ยค่ะทำให้หน้านิ่มใช้
สังเกต หน้าแบบใสมากเลยนะครับ
คือว่าใช้ตั้งแต่อายุน้อย
ผมก็เพิ่งทราบว่าเอาใช้กับใบหน้านี้ได้
ๆค่ะใช้เป็นประจำใช้ตั้งแต่อายุ15ค่ะ
เลยนะฮะ โอ้
ถ้าจะให้ผลนี่ต้องไปทาใต้ต้นประดู่ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกัน
อยากจะถามว่าปัจจุบันอายุเท่าไหร่คะ
จริงๆผู้หญิงห้ามถามแต่เราต้องถามว่าใช้มาตั้งแต่อายุ 15แต่ปัจจุบันนี้
เพราะว่าใช้มาตั้งนานแล้วดูเด็กมากค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
เกิดปีรากา2488นะคะ
เกิด2488 นะครับนับไม่ถูกครับ2488โอ้โห
88 โอ้โห 55
55 ปีแล้วนะครับอายุ55ครับนะครับเดี๋ยวคุณวรวิจิตรานี่ถือว่าเป็นรุ่น
เป็นลูกค่ะ
ลูกนะฮะและแสดงว่ารูปนี้ก็ต้องเป็นรุ่น
ค่ะ คุณพ่อ
คุณพ่อนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะค่ะ ย่าง85แล้วค่ะ ค่ะ
85โอ้เดินไหวนะฮะ
ไหวค่ะ
ไหวฮะวันนี้มาด้วยนะครับขอเชิญคุณสมเกียรติสุภโกวิทด้วยนะครับ โอ้โหนี่แหละครับผู้ที่คิดผงพิเศษตาร่มชูชีพให้เราได้ใช้กันนะครับโอ้โหอายุ 85แล้วนะครับก็คิดผงพิเศษกันขึ้นมาแล้วก็ไม่มีสินค้าอื่นด้วยใช่ไหมครับ
มา ไม่มี
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ทำก็ทำอย่างเดียวปักใจทำอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว อย่างเดียวอย่างเดียว
มาเอาแล้วครับเอ๊ะ คุณพ่อฮะ ร่มชูชีพนี่นอนใต้ต้นประดู่จริงๆเลยเหรอฮะ
ใช่
แล้วยังไงฮะไปคิดว่าจะตั้งอารมณ์ชูชีพ
คืออย่างนี้ตอนนั้นมันเป็นตอนสงครามเวลาไอ้เครื่องบินมามันก็มาทิ้งระเบิด พอมาถึงก็ไอ้วอขึ้นวอก็ดังลั่นมา
โอ้ ทุกคนกลัวกันหมดละแบบเราดูคู่กรรมโกโบริอย่างโอ้
ครับ
วิ่งกันเลย
นะพอมันดังวอดังเราก็บางทีก็ มีแต่กางเกงในนะ
ตกใจแล้วไปไงเห็นร่มชูชีพตัวตอนนั้น
เห็นโลกทุกทีคือนอนกันมือกาจะผาคิดหลังวัดเทศรินใต้ต้นประดู่ว่าจะทำยาเนี่ยเราจะเอากาอะไร
สงครามก็มีไป
สงครามก็มี
ธุรกิจ การค้าก็ต้องทำไป
การค้าทำไปทำ ตอนนั้นผมยังเป็นหนุ่มอยู่อ่ะ
โอ้โห
ยังเป็นหนุ่ม
ดูดิ
ยังเป็นหนุ่ม
มันเป็นไปได้จนกระทั่งมาถึงบัดนี้ได้
มาจนบัดนี้
แม่คนก็งงปัจจุบันนี้ก็คงจะรู้กันแล้วฮะว่ามันมาจากไหนที่ไหนมาไหนกันนะฮะ
จะรู้ เนี่ยนี่เรื่องจริง
คราวนี้เราดูสินค้าสักหน่อยนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างด้านหลังเลย นี่นะครับเนี่ย เชิญเลยครับเชิญเลยครับนั่นก็คือที่เราเห็นกันอยู่ในท้องตลาดนะครับนี่นะฮะมีเป็นขายเป็นทีนเป็นซองเดี่ยวๆก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นะฮะหรือยกเป็นกล่องนี้ก็ได้ใช่ไหม
เป็นกล่องอันนี้ของเก่า
ค่ะ
ของมานานแล้วนะฮะทีนี้เราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
ตอนนี้ซองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ๆอันนี้ซองละ10 บาทเดิมขาย
นี่บาท50นะคะ
เมื่อก่อนบาท50นี่ให้ได้เห็นนะฮะนี่
อันนี้ถูกมาก
นะราคากล่องละ54 บาทซองละบาท
มา 50มา
50 นี่นะฮะแล้วไม่มีรูปติดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
มีไงติดรูปเลย
ต้องมีรูป
มี
ติดเป็นสัญลักษณ์
คือ
คนจะเชื่อถือ
ไอ้รูปที่ติดนี่เพราะอะไรเพราะกันปลอม
อ๋อ
เพราะไอ้ยาปลอมมันมาก
ค่ะ
นะเพราะผมไม่รู้จะแก้ยังไง
เอารูปเราติดเลย
เอารูปเราใส่ไปเลย
แก้ผมเอารูปนะ
เมื่อก่อนผมได้ยินคำว่ายาผงวิเศษไม่ใช่พิเศษ
ใช่ใช่
อันเดียวกันหรือเปล่าฮะ
เดียวกันคืออย่างนี้เริ่มแรกเริ่มทีนะเรา
ครับครับแต่ด้านหน้านี้นะฮะ
ผงวิเศษนะ
ผงวิเศษครับ
ผงวิเศษต่อมาก็ รัฐบาลไปแก้กฎหมาย คำว่าวิเศษแปลว่าอวดอ้าง
อ๋ออวดอ้างเกินไป
อวดอ้างเกินไปก็เลยเปลี่ยนเป็นพิเศษ
ทีนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นโรงงาน
นะ
เป็นโรงงานเดียวซึ่งมีผลิตยาอยู่อย่างเดียว
อย่างเดียว
อย่างเดียวด้วย
ค่ะ แล้วก็ยืนยงมาได้ถึง53 ปี
54 ปี
54
54แล้วนะเอาละ
ปีนี้54แล้วค่ะปีนี้ 54
เข้า 54 แล้วเราไปดูที่พิธีการผลิตในปัจจุบันนี้
เหมือนกัน
ที่เราไปถ่ายทำมานะว่าเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับไปดูนะครับ อันนี้ลาดพร้าว 23นะฮะ
อันนี้ที่
ค่ะโรงงานนี้ก็อยู่ที่
โรงงาน
อาคารสุภโควิดนี่
ลาดพร้าว 23
ใช่ใช่
อ๋อ
สองอาคาร
นี่
นี่ไงบริษัทค่ะ
สมจิตโอสถ
สอง
นี่ผงพิเศษตราร่มชูชีพโอ้อ้าวนี่ครับภายใน
เนี่ย นี่
มีเครื่องจักรนะฮะเป็น
เครื่องจั
ค่ะทำด้วยเครื่องจักรทั้งหมด
เครื่องจักร
กรทั้งนั้นเลย
เลยค่ะ
โอ
ใช้เครื่องจักรทั้งนั้น
้
อันนี้เป็นขั้นตอนการบรรจุนะคะ
เนี่ย
นี่จะบรรจุนะครับ
ค่ะใช้เครื่องจักรทั้งหมด
บรรจุ ใช้เครื่องจักรทั้งนั้นถ้าใช้มือคนช้าไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้คือ
เป็นเครื่องจักรเลยฮะเดี๋ยวนี้ นี่บรรจุใส่ซองแล้วเห็นไหมฮะ
นี่ไง
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ปาดยาได้ไหมฮะ
เนี่ย ใช่
ค่ะ
โอ
เนี่ย
โอ้นี่ยาอยู่นี่
้นี่ผสม
เนี่ย
นี่นะฮะโอ้โห แม่ นี่แล้วก็ตัดเป็นซองมี
เนี่ย
ค่ะ
การตรวจคุณภาพด้วย
ค่ะชั่งน้ำหนักด้วยค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้วิเคราะห์เหรอครับ
วิเคราะห์
วิเคราะห์ นี่วิเคราะห์
คือจะผ่านการวิเคราะห์มาแล้วนะคะแล้วก็มาบรรจุใหม่
นี่
เราวิเคราะห์ก่อน
มีการตรวจสอบคุณภาพวิเคราะห์ต่างๆ
เราทำ
อันนี้บรรจุ
บรรจุ
เข้าหีบห่อนี่ไงที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
เนี่ยบรรจุ
ใส่เป็นกล่องเป็นหีบ
นี่เข้ากล่องนี่ไง
เข้ากล่องอ๋อนี่เข้ากล่องเข้ากล่อง
ที่บอกเมื่อกี้ไง
นี่
นะฮะใส่กล่องนะ
นี่ติ๊กเลยนี่ใครๆก็ดีใจผงพิเศษทาร่มชูชีพ
อะไร
มาถึงตรงนี้นี่ต่อสู้มาอย่างยาวนานทีเดียว
ยาวนาน
นะฮะ
มาก
ให้กำลังใจเลยกับท่านผู้ชมหน่อยนะฮะว่ามายืนยงของมันตรงนี้ด้วยอะไรยังไงครับ
คือว่าด้วยความซื่อสัตย์
ครับ
ของเรา
ครับ
ที่มีต่อประชาชน
ครับ
เราขายยาดี เราก็ได้กุศล ถ้าไปขายยาไม่ดีเราก็ได้บาป นะผมถือคติอันนี้ถึงขายอย่างเดียว
แม่
เนี่ย
ก็เลยอยู่ยงคงกระพันมาถึงตรงนี้ได้
ใช่ใช่ใช่
แม่ ขอบพระคุณมากเลยทีเดียว คุณวรวุฒิจิตราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
พ่อพูดก็ถูกต้องทุกอย่างค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับงั้นเชิญคุณซีเรียมเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้รายการเกมแก้จนร่วมกับ Breeze นะคะขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผงพิเศษตราร่มชูชีพที่สามารถคงคุณภาพและต่อสู้แก้จนมาได้จนถึงปัจจุบันค่ะ
ขอบคุณ